วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายนิกรจำนงเลขานุการคณะกรรมาธิการ กมธ.วิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ พรบ ว่าด้วยการออกเสียงประชามติสภาผู้แทนราษฎร เปิดเผยความคืบหน้าของการประชุมหลังจากพิจารณามาแล้วสี่ครั้งว่าที่ประชุมมีข้อสรุปในประเด็นการกำหนดวันออกเสียงประชามติที่ร่างเดิมกำหนดให้ออกเสียงในวันเดียวกันกับวันเลือกตั้งสสที่เป็นการเลือกตั้งทั่วไป วันเลือกตั้งสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเนื่องจากดำรงตำแหน่งครบวาระ ได้กำหนดช่วงระยะเวลาเพิ่มเติมคือกำหนดวันออกเสียงตามการเลือกตั้งดังกล่าวก็ได้แต่ต้องไม่เร็วกว่า หกสิบ วันและไม่ช้ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ วันเพิ่มเข้ามาเพื่อให้เกิดความชัดเจน สำหรับประเด็นเกณฑ์การออกเสียงประชามติที่เป็นข้อยุตินั้นพบว่านายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ส่งความเห็นของกระทรวงมหาดไทยที่ขอให้แปรยติในประเด็นเกณฑ์ของผู้ออกมาใช้สิทธิออกเสียงประชามติโดยขอให้ใช้เกณฑ์ไม่ต่ำกว่าหนึ่งในสี่ของผู้มีสิทธิออกเสียงเพิ่มเติมจากเกณฑ์ผ่าน ประชามติที่ใช้เสียงข้างมากเกินกึ่งหนึ่งของผู้ออกมาใช้ทั้งนี้ในความเห็นดังกล่าวนั้นตนรับเป็นผู้แปรยติด้วย และต้องรอการพิจารณาของกมธ.อีกครั้งเนื่องจากในประเด็นดังกล่าวนั้นต่างจากตามเนื้อหาที่เสนอต่อสภาที่กำหนดให้ใช้เกณฑ์ผ่านประชามติเพียงแค่เสียงข้างมากของผู้ออกมาใช้สิทธิออกเสียงเท่านั้น นอกจากนั้นกมธ.ยังได้รับหนังสือจากภาคีเพื่อรัฐธรรมนูญประชาธิปไตย พรป.ที่เสนอต่อกมธ.เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเพื่อเสนอความเห็นต่อการจัดทำเนื้อหาหลายประเด็น อาทิให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.และหน่วยงานรัฐสนับสนุนอำนวยความสะดวกให้ประชาชนพรรคการเมืององค์กรพัฒนาเอกชนสามารถแสดงความคิดเห็นทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในการทำประชามติและรณรงค์รูปแบบต่างๆ กำหนดให้มีอาสาสมัครการออกเสียงประชามติเพื่อความเที่ยงธรรม สุจริตเป็นต้น ข้อเสนอของพรป.ยังขอให้สภาและวุฒิสภาเร่งพิจารณาร่างงบ รบ ว่าด้วยการออกเสียงประชามติโดยเร็วเพื่อให้ทันต่อการออกเสียงประชามติจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครั้งแรกพร้อมกับการเลือกนายกอบจ.ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วย